สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณหนิงในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยของการหารนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนในหน่วยของการหารก็คือความหมายของการหาร การหารหมายถึงอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของการหารนะคะ การหารนะคะก็จะมีการหารลงตัวและไม่ลงตัวนะคะ การหารคืออะไร การหารก็คือการแบ่งออกหรือเอาออกหรือการลบนะคะ ครั้งละเท่าๆกันนะคะ หลายๆครั้งจนค่าเป็นศูนย์นะคะ จะเรียกว่าหารลงตัว แต่ถ้าเราลบไปแล้วหลายๆครั้งนะคะ จนไม่สามารถลบได้แต่ยังมีตัวเลขเหลืออยู่ แต่เหลือน้อยกว่าตัวลบนะคะ ซึ่งไม่สามารถทำการลบได้ เราจะเรียกว่าการหารไม่ลงตัว ซึ่งเราจะเรียนในบทต่อๆไปนะคะ ต่อไปเราจะมาดูซิว่าการหารคือการลบหรือการนับลดครั้งละเท่าๆกันเนี่ยเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวนักเรียนมาเรียนรู้ต่อไปเลยค่ะ เรามาดูเรื่องความหมายของการหารและการใช้เครื่องหมายหารนะคะ การหารก็คือการนับลดนะคะ การนับลดของคณิตศาสตร์ก็คือการลบนั่นเอง การนับลดหรือการลบด้วยจำนวนที่เท่าๆกันนักเรียนดูในรูปนะคะ ตุ๊กมีดอกไม้หกดอก นำไปปักแจกันครั้งละสองดอก ตุ๊กปักแจกันครั้งที่หนึ่งอ่ะครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็ลบออกไปเท่าไหร่คะ ลบออกไปสองนะคะ พอลบออกไปสองแล้วเหลือเท่าไหร่ ก็จะเหลือดอกไม้สี่ดอกนะคะอ่ะลบออกไปครั้งที่สอง เอาดอกไม้ออกไปครั้งที่สอง ก็ลบด้วยสองจากมีอยู่สี่ดอก ลบไปอีกสองดอกก็จะเหลือสองดอกนะคะ แล้วก็นำไปปักแจกันครั้งที่สามก็ลบไปอีกสองนะคะ ก็ลบไปสองดอกก็จะเหลือดอกไม้ศูนย์ดอกนะคะ มีดอกไม้ทั้งหมดหกดอก นับลดครั้งละสองนะคะ สามครั้งก็จะหมดพอดีนะคะ อันนี้เป็นวิธีการของการหารนะคะ การหารก็คือการลบด้วยจำนวนที่เท่าเท่ากัน หรือการนับลดด้วยจำนวนที่เท่าเท่ากันนะคะ ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ นับลดครั้งละสามหมดพอดีนะคะอ่ะครูมีดินสอสิบสองแท่ง แจกนักเรียนคนละสามแท่งนะคะ ดูซิว่านักเรียนจะได้ดินสอทั้งหมดกี่คนนะคะ ครูมีอยู่สิบสองแจกให้นักเรียนคนละสามอ่ะก็นับลดไปครั้งละเท่าไหร่คะ นับลดไปครั้งละสามนะคะ ตอนแรกมีอยู่สิบ สอง ให้เด็กไปแล้วสามแท่งก็จะเหลือเท่ากับ เก้าแท่งนะคะเราก็เอาสิบสองลบสามเหลือเก้า ต่อไปแจกให้เด็กคนที่สองอีกก็หักออกไปเท่าไหร่คะตอนแรกมีอยู่เก้าหักออกไปสามนะคะก็ลบลงไปสามก็จะเหลือหกแท่ง เหลือดินสอหกแท่งเสร็จแล้วเอาไปแจกให้นักเรียนคนที่สามอีกสามแท่งก็ลบด้วยสามตอนแรกมีอยู่หก ลบด้วยสามก็จะเหลือดินสอสามแท่ง และก็แจกให้นักเรียนคนที่ สี่นะคะอีกสามแท่งดินสอคุณครูก็หมดพอดีนะคะแสดงว่าครูมีดินสอสิบสองแท่งเนี่ย แจกให้นักเรียนคนละสามแท่งก็จะมีนักเรียนที่ได้ดินสอเนี่ยทั้งหมดสี่คนนะคะ ไอ้สี่คนเนี่ย ก็คือคำตอบของการหารนะคะก็คือสิบสองลบสามหรือสิบสองนับลดไปครั้งละสามเท่าๆกันจำนวนสี่ครั้งนะคะจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็เป็นคำตอบของการหาร ต่อไปเรามาดูเรื่องการนับลดและการหารนะคะมีความเกี่ยวข้องกันยังไงดูตัวอย่างสิบห้านับลดครั้งละห้ากี่ครั้งจึงจะหมดพอดีการนับลดครั้งที่หนึ่งเราก็เอาสิบห้าลบห้าเหลือเท่ากับสิบ ต่อไปนับลดครั้งที่สองเราก็จะเอาสิบลบด้วยห้าก็จะเหลือเท่ากับห้า ต่อไปการนับลดครั้งที่สามเราก็จะเอาห้าลบห้าเหลือเท่ากับศูนย์นะคะเพราะฉะนั้น การนับลดครั้งละห้าเนี่ย จะได้สามครั้งพอดีจึงจะหมดเราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารนะคะ การเขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร สิบห้าหารห้าเท่ากับสามนะคะเราจะอ่านว่าสิบห้าหารด้วยห้าเท่ากับสาม สิบห้าในที่นี้ก็คือตัวตั้ง เลขห้าก็คือตัวหาร เลขสามก็คือผลหารผลหารก็คือคำตอบนั่นเองนะคะส่วนเครื่องหมายอันนี้เราจะเรียกว่าเครื่องหมายหาร ตัวอย่างต่อไปนะคะ สิบนับลดครั้งละสองกี่ครั้งจึงจะหมดพอดี เราก็เอาสิบเป็นอะไรคะเป็นตัวตั้งนะคะการนับลดครั้งที่หนึ่งเราเอาสิบเป็นตัวตั้ง สิบลบสองเหลือเท่ากับแปดพอเราจะนับลดครั้งที่สองเราก็เอาแปดมาลบสองเหลือเท่ากับหก พอเราจะนับลดครั้งที่สามเราก็เอาหกมาลบ สองเหลือเท่ากับสี่พอเราจะนับลดครั้งที่สี่ก็เอาสี่ลบ สองเหลือสองนะคะเราก็นับลดครั้งที่ห้า เราก็เอาสองลบสองแล้วก็จะเหลือเท่ากับศูนย์แสดงว่าหมดแล้วนะคะเราก็มานับจำนวนครั้งนะคะว่าเรา ลบกี่ครั้งจึงจะหมด อ่า สิบลบสองแล้วก็ลบไปห้าครั้งนะคะ ก็หมดพอดีนะคะ อ่า พอเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ สิบลบครั้งละสองได้ห้าครั้งพอดี เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์การหารได้ก็คือ สิบ หารสองเท่ากับห้า เราก็จะอ่านว่าสิบหารด้วยสองเท่ากับห้า อ่า ดูนะคะ สอง อ่า สิบ นะคะ สิบ จะเป็นตัว ตัวตั้งนะคะ ส่วนสองเป็นอะไรคะ สองจะเป็นตัวหาร ตัวเลขที่เราหารซ้ำๆ หรือตัวเลขที่เราลบซ้ำๆนะคะ จะเรียกว่าตัวหาร ส่วนจำนวนครั้งที่ได้ ก็คือผลหารนะคะ ห้า คือคำตอบของการหารข้อนี้ ดูอีกตัวอย่างนะคะ สามสิบ เราจะนับลดครั้งละห้า กี่ครั้งจะหมดพอดี การนับลดครั้งที่หนึ่งก็อะไรเป็นตัวตั้งคะ เอา สามสิบ เป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบด้วยห้า เหลือเท่ากับ ยี่สิบห้า พอเราลบครั้งที่สอง เราก็เอา ยี่สิบห้า ตั้งลบด้วย ห้า เหลือเท่ากับ ยี่สิบ พอเราจะนับลดครั้งที่สาม เราก็เอา ยี่สิบ ลบด้วย ห้า เหลือเท่ากับ สิบห้า พอเราจะลบครั้งที่สี่ เราก็เอา สิบห้า ตั้ง ลบด้วยห้า ก็จะเหลือ สิบ พอเราจะลบครั้งที่ห้า เราก็เอา สิบ ตั้ง แล้วก็ลบด้วยห้า เหลือเท่ากับ ห้า เรานับลดครั้งที่หกนะคะ เราก็เอา ห้า ลบ ห้า จะเหลือเท่ากับ ศูนย์ พอดีนะ พอหมดปุ๊บเราก็มานับจำนวนครั้งนะคะ ว่าเราลบไปกี่ครั้งถึงจะเหลือ ศูนย์ สามสิบ นับลดครั้งละห้า ได้ หก ครั้งนะคะ หมดพอดีเราก็มาเขียน ประโยคสัญลักษณ์การหารก็คือ สามสิบ หารด้วย ห้า เท่ากับ หก เราก็จะอ่านว่า สามสิบ หารด้วย ห้า เท่ากับ หก สามสิบ คืออะไร สามสิบ เป็น ตัวตั้ง ส่วน ห้า ส่วน ห้า ห้า ก็คือตัวลบที่เราลบซ้ำๆกันจะเป็นตัว หาร ส่วนจำนวนครั้งที่เรา เอ่อ เราลบไปนะคะ เราลบไป หก ครั้ง หก ก็จะเป็นผลหารก็คือคำตอบของ ข้อนี้นะคะ จากที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ความหมายของการหารนะคะ หมายถึงอะไร ความหมายของการหารก็คือ การลบหรือการนับลดด้วยจำนวนเท่าๆกัน นะคะ จนหมดหรือไม่สามารถลบต่อไปได้นะคะ จำนวนครั้งที่ได้ก็คือคำตอบของการหารหรือการจัดกลุ่มนะคะ แล้วสิ่งของหมดพอดีหรือเหลือจนไม่สามารถที่จะลบต่อไปได้ อันนั้นคือผลลัพธ์ของการหารนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดกันในหน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ อ่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวดูซิว่าเขาให้เราทำอะไร ในหน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ เขาให้นักเรียนเติมตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อแสดงการนับลดครั้งละเท่าๆกัน อ่ะ นักเรียนดูที่ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็คือ สิบสอง ลบ สี่ เท่ากับ แปด นักเรียนก็เอาผลลัพธ์ที่ได้จาก สิบสอง ลบ สี่ เท่ากับ แปด เนี่ย เอา แปด ลงไปลบ สี่ นะคะ แปด ลบ สี่ ก็จะเหลือเท่ากับ สี่ ต่อไปเราก็เอา สี่ ไปลบกับ สี่ นะคะ สี่ ลบ สี่ เหลือ ศูนย์ แสดงว่าเราลบต่อไปไม่ได้แล้วนะคะ หมดพอดีนะคะ เพราะฉะนั้น สิบสอง นับลดครั้งละ สี่ ก็จะได้ สาม ครั้งนะคะ หมดพอดี ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนดูในหนังสือนักเรียนไปพร้อมๆกับครูนะคะ ครูจะอธิบายข้อหนึ่งให้หนึ่งข้อนะคะ ข้อที่เหลือต่อไปนักเรียนต้องทำเองอ่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ดูในหนังสือนะ ยี่สิบเอ็ด ลบ เจ็ด เราก็ ยี่สิบเอ็ด ไปทำอะไรคะ ลบกับ เจ็ด นะคะ นักเรียนก็หาผลลัพธ์ของ ยี่สิบเอ็ด ลบ เจ็ด เนี่ย ยี่สิบเอ็ด ลบ เจ็ด ได้เท่าไหร่นะคะ เหลือเท่าไหร่ เราก็ไปคิดในอะไรคะ ในกระดาษทดเลข ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ สิบสี่ นะคะ เราก็เอา สิบสี่ มาลบด้วยอะไร เราก็เอา สิบสี่ ลบด้วย เจ็ด อีก สิบสี่ ลบออก เจ็ด เหลือเท่ากับ เหลือเท่ากับอะไรคะ เอานับนิ้วเร็ว นับนิ้วได้เท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่คะ อ่ะ เหลือ เจ็ด นะ เหลือ เจ็ด เราก็เอา เจ็ด ไปลบกับอะไรอีก เราก็จะเอา เจ็ด ไปลบกับ เจ็ด อีกนะคะ เจ็ด ลบ เจ็ด เหลือ ศูนย์ นะคะ แสดงว่าหมดพอดีนะคะ เราก็มาเขียนคำตอบในช่องสี่เหลี่ยมข้างล่าง ยี่สิบเอ็ด นับลดครั้งละ เจ็ด ได้เท่ากับกี่ครั้งคะ ได้เท่ากับ สาม ครั้งนะคะ จะหมดพอดีอ่ะ ที่เหลือนักเรียนก็ฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ ต่อไปหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ หน้า หนึ่งร้อยสิบสอง เขาให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม แสดงการนับลด แล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการหาร อ่ะ นักเรียนก็มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อหนึ่ง ยี่สิบ นับลดครั้งละ ห้า เราก็เอา ยี่สิบ เป็นอะไรคะ เป็นตัวตั้งแล้วก็ลบด้วย ห้า ลบด้วย ห้า เหลือเท่าไหร่ นักเรียนก็เติมคำตอบอ่ะ พอนักเรียนหาคำตอบครบหมดแล้วนะคะ จนไม่สามารถลบต่อได้แล้ว เราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ การเขียนประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะ ก็เอา ยี่สิบ ทำอะไรคะ ยี่สิบ หาร ห้า เท่ากับ เท่ากับผลของการนับรถ นะเรานับรถไปกี่ครั้งนะคะ ก็คือคำตอบของข้อนี้ลองเขียนดูนะคะ คุณครูสอนไปแล้วนะคะ ว่าวิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์เป็นยังไงอ่านักเรียนก็ลองทำดูในวันนี้นะคะ ทดลองเนาะเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจยังไงเรามาเรียนเพิ่มเติมกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนทำงานด้วยความรอบคอบไม่เข้าใจนะคะ ก็ดูคลิปย้อนไปนะคะ หรือดูจากตัวอย่างในหนังสือของนักเรียน และคุณครูฝากเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพของนักเรียนด้วยนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมในการเปิดเทอม เราอาจจะมีโอกาสได้เปิดเทอม แล้วก็พบกับเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้คุณหญิงก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ